บดีและทีมงานนะคะก็ได้ ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจาก ศูนย์ฝึกอบรมและเผยแพร่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากบุคลากรทางเทศบาลนครเชียงใหม่มีอะไรที่เร้าใจให้พวกเราได้เห็นนะคะเราเคยเห็นแต่เครื่องดับเพลิงแต่ยังไม่เคยหยิบมันขึ้นมาใช้นะคะก็ไม่อยากหยิบนะคะแต่เป็นการเตรียมการไว้ก็ดีนะคะ นะคะก็ขอให้การอบรมในวันนี้จงประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ทุกคนมีความสุขสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
รณรงค์หน้าดูแล้ว เอ็น จี วี แอล พี จี อู้สปะสเปะครับ ผลท้ายอะไรครับใช้ไม่ถูกต้องกันเนี่ย ท่านเอาระเบิดเวลาไปอยู่ข้างหลัง เนาะเพราะงั้นหิ้วกับระเบิดเวลาไปหนึ่งลูกนะถ้าไปอยู่ภาคใต้นี่กดทึ่งเลยใช่ไหมเวลาทหารเดินผ่าน เราเยื่องจอมเทียนพระยาเป็นไฟไหม้ที่สมบูรณ์แบบ คือไหม้ร้อยนะครับมีสาภัยได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ของท่านมีความพร้อม ผมจะมาเป็นระดับสองแต่ไฟไม่รอท่าน หมดอ้าวเจอเหตุหรือไม่ครับโทรอะไรมั่งแจ้งอะไรมั่งครับแจ้งอะไร ครับ ครับ เออเจอหมดนะครับหมดนะครับ ต้องหลบหนีควัน เสมอแต่ตากให้ ทำตัวให้ต่ำเอาศีรษะไปรับด้วย นะครับเข้าไปเลยครับ นี้ได้หายใจลึกๆช้าๆถ้ามองไม่เห็น นะครับก็ใช้มือนะฮะเรามาดูลักษณะการระเบิดแบบฉับพลัน
ลิมาเปรู เปลวไฟที่โหมกระหน่ำ
เมื่อกี้เห็นควันไหม ควันนั่นคือเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่เปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอ ข้างในมีความร้อนไหมมีขาดอย่างเดียวคืออากาศ ติดไฟเนี่ย ติดไม่ติดถ้าไม่ติดผมจะฉีดเพชร อ้าวมาดูตัวแรก
ครับฉีดได้นาน หกถึงยี่สิบ วินาทีแค่นั้นเองนะครับ ฉีดได้ไกลประมาณ แปดถึงสิบ เมตรระยะหวังผลที่สุดก็คือประมาณ สามถึงห้า เมตรแค่นั้นเองนะครับตอนตอนบ่ายเราจะใช้เครื่องเคมีประเภทนี้นะครับที่วางตรงนี้นะครับ ผงเคมีเนี่ยที่อยู่ข้างใน จะเป็นตัว มีคุณสมบัติในการดูดคืนความร้อนนั่นเองนะครับเราจะเข้าไป ฉีดเข้าไปในกองเพลิง จะทำให้ขาดออกซิเจนนะครับถ้าฉีดในห้องรับรองว่าฟุ้งกระจายอ้าวไปหมดนะครับ แต่เขาก็มีข้อเสียคือสกปรกและเขา ใช้ได้ครั้งเดียว พอเราฉีดไป ฉีด พอจากนั้น ก็จะไม่สามารถใช้วันพรุ่งนี้จะมาใจแบบสบายก็เถอะ มาได้นะครับใจได้ก็เดี๋ยวต้องเติมทำไม อันนี้ประเภทนี้นะครับก็จะคือลักษณะของก็คือตัวนั่นเองตัวสี ตัวตัวใหญ่นั่นคือสีอ่อนครับ ก็อันนี้ตัวนี้มันหมดแล้วนะครับ ก็จะมีพวงคู่สีขาวนะครับ ตัวนี้จะมีใช้โดยทั่วไป ส่วนมากก็มีข้อดีและข้อเสียถ้าขนาดเล็กนี่ก็มีข้อดีเยอะนะครับช่วยตัวเองก็ได้ไม่ใช่ช่วยตัวเองแบบนั้นนะครับช่วยในการเวลา เวลาเราไป ติดค้างเวลา ไฟไหม้รถ สามารถออกไปใช้ได้นะครับซื้อติดรถไปจะดีกว่านะครับราคาไม่กี่บาทถูกด้วยถูก กว่าเพื่อนเลยนะครับ ให้ขนาดตั้งว่าบิดไปด้านหลังเลยครับ ถ้าคนขนาดนั้นบิดไปหน้าแล้วก็ หลังจากนั้น กด ใช้ด้ามมือตรงนี้ครับกดไปตรง ด้าม แล้วก็ ฉีดไปที่หาง ข้อสามต่อทิศทาง เพราะว่าถ้าเราจับตรงปลายเราจะรู้ทิศทาง เดินเล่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 นนะครับถ้าแบบนี้ผิดครับ แล้วก็ เห็นแต่ ใครมีอะไรก็อยากถามมีไหมครับเราจะออกไปทำข้างนอกเลย
เมื่อมันผ่านความเย็นทุกวันทุกวันแผ่นยางจะเกิดอาการแข็งกรอบกระด้าง เมื่อเกิดการแข็งกรอบกระด้างมันจะไม่ทำงาน ลักษณะของการไม่ทำงานของมันมีอยู่สองแบบ หนึ่งคือ ไม่ลดแรงดันเลย เปิดโล่งตลอด ด้วยแรงดันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วในถังออกมาที่ปลายสายทั้งหมด อย่าไปล้างก็ กลัว นะครับไม่กล้าล้าง พอไม่กล้าล้างกลางคืนกลางค่ำกลางคืน มดหนูแมลงสาบแล้วก็เข้ามาไต่สายเพื่อแทะกินอาหารเศษอาหาร อาจทำให้เกิดอาสายรั่ว สอง เออนะครับนะครับ ห้ามทำให้เกิดประกายไฟทุกชนิดกระแสไฟฟ้าที่มันเปิดอยู่แล้วไม่ต้องไปปิดที่มันปิดอยู่แล้วไม่ต้องไปเปิด นะก็ระหว่างการเปิดปิดสวิตช์จะเกิดประกายไฟขึ้นมา ประกายไฟนั้นความร้อนอยู่ที่ประมาณ สองพัน องศาเซลเซียส ให้นานๆความเข้มข้นของมันพอเหมาะอยู่ในระหว่าง สองเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคืออยู่ระหว่างของการติดไฟของแก๊สการพอเหมาะที่จะติดไฟ นะครับถ้าได้ถ้าในพื้นที่ที่มีกลิ่นก๊าซ แล้วเราหายใจได้อยู่ ประเมินไว้เลยว่านั่นคือพื้นที่ที่พอพร้อมที่จะติด ดังนั้นมันจะติดไฟได้น้อยลง เพราะมันไปแย่งพื้นที่ของออกซิเจน นี่คือก๊าซ แอล อี พี นี่คือปิโตรเลียมก๊าซนะครับนี่คือตัวนี้ก็เอง ลดลงเยอะ นะครับ ว่ารถดับเพลิงคันแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุมันเกินแปดนาทีไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเกินเพราะดับเพลิงคันแรกหัวฉีดแรกเขาฉีดไปที่ไหน บ้านหลังข้างๆที่ไฟยังไม่ไหม้ แล้วไปยืนด่าดับเพลิงบักง่าวเนี่ย ไฟไหม้ตั้งเพบัดับดับตั้งเพ เคยได้ยินเนาะนะครับแต่เราไม่เคยด่าหรอกใช่ไหมครับ เพราะรถดับเพลิงหนึ่งคันบรรจุน้ำสามพันลิตรใช้เวลาไม่เกินห้านาทีน้ำหมดถังสามพันลิตร เห็นไหม พร้อมที่จะลุกไหม้ขึ้นมาได้ นี่คือ ความเข้มข้นของก๊าซความดันของก๊าซที่ออกมา หนึ่งจุดห้า ปอนด์เนี่ยมันง่ายนะครับใช้นิ้วขึ้นไปอุดมันก็ดับละ นะครับแค่นี้เองมันก็ดับ ถ้าจับด้วยมือซ้ายสะบัดไปทางด้านขวา ถ้าจับซ้ายสะบัดขวาถ้าจับขวาสะบัดไปทาง ซ้าย แล้วเหยียดแขนออกไปให้สุด อย่ามาส่องคอมัน นิ้วอุดนะครับใช้นิ้วอุด อย่าส่อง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  เออให้ดี เมื่อกี้อาจารย์ อย่าจับห่างไปพอห่างไปมือไม่ถึงกลางใช่ไหมครับ พอไม่มือไม่ถึงกลาง ครับถ้ามันลากเอาแรงดันพุ่งออกมาได้แรงๆ ถ้ามันมีรูมากมันก็ยังพอว่ายไหวนะครับ แต่ต้องปิดทีเดียว จับไปเนี่ย ปึ๊บทีเดียวเออนะครับ นะครับ นะครับยาซองเห็นไหมครับยาซอง สามารถจะสู้ความรุนแรงความแล้วถึงจะปิดวาล์วในลักษณะการเข้าปิดวาล์ว ลักษณะของการเข้าปิดวาล์วเดินเข้าไป แล้วใช้มือข้างที่หนักใช้ปลายนิ้วในการปิด นะครับใช้นิ้วปลายนิ้วในการปิดอย่าใช้เต็มมือในการปิด นั้นใช้ปลายนิ้ว การปิดคือขวาตามเข็มนาฬิกา การปิดคือขวาหรือตามเข็มนาฬิกานะครับใช้ปลายนิ้วเข้าไปจับ เพื่ออะไรครับ หนึ่งลดความร้อนออกสอง ในกรณีที่ โอเคไม่ไหว เอาต่ออีกหนึ่งครับอีกหนึ่งครับ หนึ่งนะครับ เออเห็นไหมครับ เอาปิดเป้า เออนะครับ ครับนักมายากล เดี๋ยวจะเห็นนกพิราบออกมาละ โอ้ปรากฏว่าไม่เจอนกพิราบ จับตรงปลายแล้วยกขึ้นมานะครับมันจะอยู่ จับปลาย นะครับใช้น้ำหนักถังถ่วงลงจับปลายอย่าจับตรงโคน ถ้าจับตรงโคนมันไม่ค่อยจะออกเพราะมันติดปากของอยู่ นะครับมันจะติดปากเนี้ยมันแน่นๆจากนั้นจับตรงปลาย เพื่อที่จะได้สัมพันธ์ต่อเนื่อง สัมพันธ์ต่อเนื่องจับตรงปลายแล้วก็จะจับปลายตลอด ถ้าจับตรงโคนมันก็จะจับตรงโคนตลอด พอฉีดออกมาแล้วมันจะตาย จากนั้นจับตรงปลาย ชี้เล็งไปที่สายของไฟ แล้วการกดไม่ใช้ไว้เต็มกำหัวไม่มือมันจะหลันเข้าอยู่ข้างใน เนาะ นี่นะหลันนะ รู้จักเราหลัน แล้วไฟบังคับมันจะบีบ เนาะ รู้ตัวเอง นะครับ รู้ตัวเองการที่เขาจะต้องไม่ไหว เอ้า ตายไม่ถูก เอ้า นี่คือหวังผลของมันสองถึงสี่เมตร เออ แล้วแล้ว พอพอ อีกหนึ่ง แล้วก็ปิดวาล์วนะครับไฟดับแล้วปิดวาล์วไฟดับแล้วปิดวาล์ว เดินไปข้างหน้าเดินไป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 